ค่ะสวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรานะคะ วันนี้เราก็มาดูลูกน้องตีฝ้ายกันนะคะ ตั้งกอง วันนี้ ลูกน้อง ตีฝ้ายตั้งกอง หมักเพื่อจะเตรียมเข้าเรือนต่อไปนะคะ นาย ลาออกอากาศประกบดูด้วยว่าตั้งกองพอไหม อันนี้ก็คือขั้นตอนก่อนที่เราจะเอาฝ้ายเข้าโรงเรือน ขึ้นชั้นเพาะเห็ดนะคะเราก็ต้อง ตีฝ้าย ตั้งกองหมัก 4-5 วันนะคะเพื่อเตรียม จะเข้าห้อง ในโรงเรือนต่อไป สวัสดีค่ะ ท่านสจมีโชคนะคะ สวัสดีพี่โชคสวัสดีน้องน้ำฝนนะคะและสวัสดีไล่วาสนานะคะที่เข้ามารับชมฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรา ติดข้างล่างก่อน มันติดข้างใต้ข้างใต้เอาออกไม่หมดอ่ะ พี่อาบน้ำแล้ว เพิ่งอาบเมื่อกี้ ลูกน้องฉุน อันนี้ก็ การตีฝ้ายเดี๋ยวเราไปดู การตัดใย เดือนที่3กันต่อ อันนี้เราก็ตั้งกองหมัก เพื่อจะเข้าโรงเรือนต่อไปนะคะ ส่วนกองที่ ลูกน้องกำลังตีก็เพื่อ หมักทิ้งไว้ เพื่อจะเข้าห้องต่อไปนะคะ พี่เอกพยายามเอาตรงข้างๆเนี่ยออกแล้วก็ตรงมอเตอร์ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเปิด เปิดก็ไปหมดอ่ะ3 คนอ่ะมือ
ไปกันเราก็ไปด้วยกัน
ใครจะเอาแขนซ้ายใครเอาแขนขวา อันนี้หักกันนะมั้ง
ติดมอเตอร์
นะติดอันนี้มั้ง
ติดมอเตอร์เมื่อกี้ ไหนเปิดใหม่ดิ
เอาออกไหมอ่ะนาย
เปิดใหม่
เอาออกไหมอ่ะถ้าไม่เอาออกมันก็ติดอยู่
นายเปิดดิว่าติดไหม
เอาครีมตัด ได้ เหลือหน่อยใช่ไหมล่ะติดไม่ได้หรอก เอาครีมดีกว่า มันย่อนนะเนี่ย อ่ะ เรา เข้าไปดูการตัดใย เรือนที่3กันต่อนะคะ
เอาแม่ลงมาทางนี้ก่อน ตาป้าไปเลย
อันนี้เรามาดูก่อน ตัดใยนะคะว่าใย
มันคล่องแคล่วดีว่ะ
สวย
ไอ้เด็กคนนี้
ฟูฟ่องขนาดไหน นะคะ อันนี้ก่อนตัดใยนะคะ
อย่าให้มันเข้าใต้พยายามอย่าให้มันเข้าใต้
สวัสดีจ้าเพื่อนอ้อยนะคะสวัสดีอ้าวหัวหน้าชมรม คน แบกมัด อ๋อสุดหล่อของเราหายไปเลยนะจ๊ะน้อง หัวหน้าชมรมนี่เราหายไปเลยนะ สบายดีนะครับ ครับขอบคุณครับใยสวยสวยจริงๆครับ นี่นะคะใยสวยๆก่อนตัดใย คุณบอลก็ทำความสะอาดพื้นกันก่อนนะคะ ให้สะอาด ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมกันเยอะเลยวันนี้ใส่เป็นช่วงจังหวะที่เพื่อนๆว่างกันนะคะ
ยายสวยไหมจ๊ะมีเพื่อนๆเข้ามาดูไหมจ๊ะยายสวยมากเม็ดมายัง นะ
ใยสวยๆนะคะกับเชื้อเห็ดฟางกุณฑีนะคะที่ฟาร์มเรา จัดจำหน่ายและฝ้ายเพาะเห็ดนะคะอันนี้เป็นฝ้ายเพาะเห็ดสวยๆนะคะ ฝ้ายเพาะเห็ดสวยๆที่ฟาร์มเรานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชท ถ้าอยากให้แม่ค้าตอบไว รบกวนทักแชทนะคะ ทักแชทมาดีกว่าโทรนะคะเพราะโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะใช้2เครื่องนะคะ ทักแชท สั่งจองเชื้อเห็ดฟางและฝ้ายเพาะเห็ดสวยๆที่ฟาร์มเราได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือผลงานเราไม้มันก็เริ่มแอ่น เราก็ซ่อมกันไปนะคะ กับเดือนที่3เชื้อกุณฑีเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณบอลไม่ได้ไลฟ์สดนะคะวันนี้เอ๋ไลฟ์สดให้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะก่อนจะทำการตัดใยลงเรือนเราต้องสะอาดกันก่อนนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะพื้น เราต้องสะอาด นะคะ เห็ดชอบความสะอาดค่ะไม่ชอบความสกปรกนะคะ ใยสวยๆกันต่อ เอ๋ก็ขอฝากผลงานเชื้อเห็ดฟางคุณทีอุปกรณ์ในการเพาะเห็ดฟางนะคะลูกค้าท่านใดสนใจเชื้อเห็ดฟางคุณที และฝ้ายเพาะเห็ดนะคะอาหารเห็ดแป้งข้าวเหนียว รวมถึงทุกอย่างในการเพาะเห็ดนะคะก็ติดต่อทักแชทสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเฟซเพจนะคะ หรือช่อง ทาง TikTok นะคะ เพื่อนๆ ก็เข้ามาสอบถามกันได้ตอนนี้ YouTube ของเอยังเข้าไม่ได้นะคะเพราะว่าเอเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่อยู่ ก็จะยังไม่ได้ดำเนินการนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วย นะคะ วันนี้ ก็ให้มาดูการ โรยเชื้อเรือนที่3กับใยสวยๆก่อนการตัดใย นะคะกับผลงานเชื้อเห็ดฟางคุณทีเช่นเคยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะคุณวิทยาบุตรน้ำดีนะคะ FC ตัวจริงคนนี้ FC ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เราไลฟ์ตอนไหน FC เราเข้ามา ทุกตอนทุกเวลานะคะ วันนี้ ว่างเหรอจ๊ะคุณวิทยา
คุณเอ๋ขอไปทางนู้นนะจ้าเท่านี้ตะกล้อง
นี่นะคะก็ ดูคุณบอล ตัดใยนะคะ เราก็ไม่ได้มาไลฟ์สดการตัดใยให้เพื่อนๆได้ดูกัน นานแล้ว นะคะ ชมแต่เห็ดนะคะ ไม่มาดูขั้นตอนการทำงานที่ฟาร์มเรา ว่าเป็นแบบไหน นะคะ วันนี้ก็เอาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะกันไป วันนี้คุณบอลตัดใหญ่เรือนที่3
ตัดใหญ่แต่ไม่ตัดเยื่อ
ใหญ่เป็นไงคะคุณบอลเรือนที่3
ครับ
ใหญ่สวยไหม
สวยมาก เจอคุณนาทีนะจ๊ะเพื่อนๆ
ยกทันทีกับอะไรคะ
กับฝ้าย ขอให้สวยๆอย่าลืมนะจ๊ะเพื่อนๆนะ
นะคะ สวัสดีจ้าเศษนี้
เส้นนี้เหรอ
เศษนี้เข้ามารับชม
เป็นไงบ้างเส้นนี้
อันนี้นะคะขั้นตอนการตัดใยโรงเรือนเรานะคะที่ฟาร์มเรา ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไม่ได้รับชมกันมานานแล้ว
ก็เพื่อนๆขอมาเราก็จัดให้
ใช่ ถ้าเพื่อนๆไม่ขอเราก็ไม่ได้ไลฟ์ให้ดู นะคะเพราะเราไม่ค่อยมีเวลา การตัดใยนะคะเราต้องตัดน้ำแรงนะคะ
แล้วดูสภาพอากาศด้วย
ใช่ ถ้าอากาศชื้นๆเราก็จะตัดไม่มากนะคะ
ตัดบางๆ
เพราะว่าเดี๋ยวหน้าวัสดุของเราความชื้นมันเยอะเกิน
มันจะต้องใช้ step ด้วยนะเพื่อนๆนะ
อะไรนะ
ต้องใช้ step
step ยังไงเอ่ยไหนดูสิทำ step หน่อย
step มันต้องมี step ในการตัดนะเพื่อนนะ
ถ้าใครตัดใหญ่นะคะต้องดู step ของคุณบอลนะคะต้องทำให้ถูกจังหวะด้วยนะคะ
มันต้องมี step ในการโยกนะเพื่อนนี่
เห็นไหมคะ
ช้าไป
ครับเสร็จนี้บอกสบายดีครับ
เจนนี้สวัสดีเจนนี้ครับเจนนี้
ก็ดูคุณบอลตัดใจ
นี่ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดเลยนะเพื่อนนะ ช่วงนี้เห็ดมีนะแต่ก็ไม่เยอะมากนะคุณเอ๋นะก็ปลายนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวรอเรือนใหม่นะเริ่มจับเม็ดแล้วแหละ มันต้องเป็น step นะเพื่อนๆนะการตัดใย สวยงามนะจ๊ะ
เอ๋ลบคุณบอลก่อนนะคะ ก็เราก็ดูการทำงานของที่ฟาร์มเรา ทุกวันนะคะ เดี๋ยวต่อไปนี้เอจะไลฟ์สดการทำงานขั้นตอนการทำงานทุกขั้นตอนนะคะที่ เพื่อนๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ ทักแชทสอบถามเข้ามาอยากดูแบบนี้อยากดูแบบนั้นนะคะ เดี๋ยว เอจัดให้นะคะจัดให้ทุกคนเลย ต้องไปเป็น step นะคะทีละคนนะคะ ถ้าตรงกับหน้างานเอกก็จะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ใยสวยไหมคะเพื่อนๆเชื้อกนทีของเราเช่นเคยนะคะ โอเค เดี๋ยวลบคุณบอลแป๊บนึง ก็ดูการตัดใยของคุณบอล อีกซีกหนึ่งนะอีก ฝั่งหนึ่ง นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเชื้อรอบใหม่นะคะรอบวันที่ 17-18 กรกฎาคมนะคะรีบๆสั่งจองกันได้เลยนะจ๊ะทักแชทให้ไวมือรีบๆกดปุ่ม ทักแชทช่องแชทให้เลยนะคะสั่งกี่ก้อนระบุจำนวนก้อนทางฟาร์มเราได้ดู rate การจัดส่งให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องนะคะส่วนฝ้ายเพาะเห็ด ฝ้ายทำเชื้อเห็ดฟางนะคะ เราจะส่งบริเวณไม่ไกลนะคะ
ว่าจะสวยเลยเพื่อนเลยเอาไปใช้กันนะจ๊ะ
นะ สุพรรณราชบุรีเมืองกาญนะคะนครปฐมเพชรบุรีเราจะส่งให้นะคะ
อยากขายของดีๆนะจ๊ะของดีๆให้ไว้ใช้กันนะ
ใช่ ของดีให้ใช้กันถ้าไกลๆลูกค้าส่วนมากจะมาเอาเองที่ฟาร์มนะคะ เพราะว่าไกลค่าจัดส่งมันไม่คุ้มลูกค้ามาเอาเองจะคุ้มกว่านะคะเพราะน้ำหนักมันเยอะนะคะ สนใจทักแชท โทรกันมาได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ใยสวยๆจริงๆเพื่อนๆใยสวยงามมาก การดูแลเห็ดฟางของเราต้องทำให้ถูกต้องตามวิธีนะคะทุกวิธี
เรือน7 ปีนะห้องนี้ เรือนนะเรือนเห็ด7 ปีนะยังไม่ได้เปลี่ยนผ้าใบเลย
ใช่เรือนของเรานี่คือ7 ปีนะคะไม่ได้เปลี่ยนผ้าใบ
นะ 7 ปี
ห้องเราก็ไม่ได้หยุดนะคะรื้อออกแล้วก็เอา อุปกรณ์ในการทำเห็ดเข้าต่อ
ไม้หักหมดแล้ว แต่สิ้นปีนี้ก็จะเริ่มทยอยรื้อทีละห้องนะ
ไม้หักทุกห้องนะคะแต่อันไหนเราดามได้เราก็ดามไปก่อนเดี๋ยวสิ้นปีเราว่ากันใหม่นะคะ
ใช่
เราก็จะ ทำใหม่ อันไหนได้ประคองพองไปก่อนเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ให้หมดหน้าฝนไปก่อนสิ้นปีเจอกันกับเรือนไม้ใหม่ๆนะคะที่ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรา นะคะ7 ปีก็7 ปีทำทุกวันก็ไม่เคยได้หยุดไม่เคยได้พักห้องนะคะ
ห้องแทบจะไม่เคยได้พัก
ห้องพูดตรงๆว่าไม่ได้พักเลยนะคะเพื่อนๆไม่ได้พักไม่ได้แทบจะไม่ได้พักไม่ได้พักเลยนะคะ
ใช่ ไม่ได้พักเลยนะมันเต็มปี
ฮะลูกน้องก็ลุยกันต่อพอจะหมดลูกน้องก็ย่ำตีฝ้ายตั้งกองกันต่อนะคะเราไปแอบดูลูกน้องกันต่อนะคุณบอล
ดูคุณเอ๋ดูกองด้วยบอกพี่เอ๋ตั้งกองสวยๆหน่อย
บอกแล้ว
กรีดไปแล้วนะชอบแล้วนะ
ไอ้เจี๊ยบอีกแล้วแต่ว่าถึงลูกตายอ่ะ
หนูตั้งกองให้สวยๆนะ
กำลังจะพูดไง
หนูกองด้วย
จะเล่าแต่พี่เขาอันนี้พอดี นี่
ไปไปไปเอาต่อเอาต่อ นี่เนี่ย
อะไรวะอีกนิดนึงวะ
ลูกปลา ลูกเจี๊ยบ
ตอนนี้ก็ตีฝ้ายเสร็จแล้วนะคะ
อะไรอ่ะ
ลูกน้องก็ตั้งกองกันต่อ
มะขามเจ๊กินป่ะ เนี่ย ไม่เนี่ยขามหรือฟันพี่เอวะ
นี่
อะไรกิน
ฟันพี่หลุดป่ะพี่
มีดอยู่ไหน
ฟันพี่เอหลุดจริงๆเราเดินเชื่อม
มีดอยู่ไหน
มันใช้ก็ได้
จะเอาพุง
นี่ไงมีด
เอาพุงไอ้นายทำฝักมีดซะหน่อย
อะไรอ่ะ ที่ไหนกินไม่ไหววะเคี้ยวไม่ไหว สงสารฟันด้วย
ดาหนู
เคี้ยวกัดทีเม็ดมะขามก็ฟันแตกไปสองซี่
โรยเดี๋ยวหนูโรยนะ โรย ก่อ
พี่เอเคยกินแบบ
อะไรอ่ะ
นปิดกองโรยรอบ
กิน
ถามขั้วนะ
โรยไปเลยโรย
กลัวเก็บไว้เลย
กินเล่นๆไม่ได้กิน
กลัวเก็บใส่โหลเลย
อันนี้ก็คือการตีฝ้ายตั้งกองหมักเพื่อจะเข้าโรงเรียนต่อไป
กลัวเสร็จก็เก็บใส่โหลไว้เลยเอาไว้ กลางคืน
ตั้งไว้4 คืนนะคะวันที่5เราเอาเข้า
เวลานั้นก็อม 4-5 อมแล้วก็กินเรื่อยๆ
แล้วก็ฝากผลงานเชื้อเห็ดฟางคุณทีและฝ้ายเพาะเห็ดฝ้ายทำเห็ดนะคะ ฟาร์มกับฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ของเรา วันนี้เราก็
เวลาดู
ไลฟ์สดกันเพียงแค่นี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ
เคี้ยวอมเคี้ยวทีละเม็ดเม็ดตุ๊บตุ๊บ
จริงไหมจ๊ะน้องดาเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใช่ไหม โอเคค่ะสวัสดีค่ะ